สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราวงดนตรีโรงเรียนแม่สา วันนี้เราจะมาแสดงให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนิสรดีสมบัติ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัฒนยูกองคำครับ ส่วนมือเบสชื่อเด็กชายชัยนรุตมหาวันครับ ส่วนมือกลองชื่อเด็กชายจินรพลกองแก้วครับ
ส่วนมือกีตาร์ชื่อเด็กหญิงทันชนกแสงแก้วอ่อน และมือคีย์บอร์ดชื่อเด็กหญิงวลิฐาจันยา และเด็กหญิงธนพรติ่นเมือง พวกเราขอเชิญชวนร่วมบริจาคเพื่อทุนในการถมดินในการก่อสร้างของพวกเราค่ะ ได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส เลขบัญชี 020201416436 ชื่อบัญชีร่วมบริจาคสมทบถมดินโรงเรียนแม่สาบ้านเอิญได้เลยค่ะ ถ้าท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แฮมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ถึงวันมีบ่าวมาแอว มาอู้มาแซวเป็นคนละปูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ อ้ายบ่าวเจียงไฮ้สื่อแก้วมาลูน อ้ายกองคนแป